ค่ะมีเหตุสะพานท่าเทียบเรือร้างถล่มลงมาส่งผลให้มีผู้ที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บค่ะ จุดเกิดเหตุนั้นเกิดขึ้นที่สะพานท่าเทียบเรือร้างเกาะคณฑี อยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระนองเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็นที่นี่เป็นท่าเทียบเรือคอนกรีตที่ร้างถล่มลงมาทับประชาชนเป็นวัยรุ่น 5 คนผู้ชาย 1 หญิง 4 ชาวบ้านก็ช่วยกันกู้ร่างแล้วก็รื้อท่อนปูนซีเมนต์สำเร็จรูปที่ทับร่างออกแล้วก็นำตัวทั้งหมดขึ้นเรือหางยาวมาที่ฝั่ง หน่วยกู้ชีพก็เข้าให้การช่วยเหลือคนเจ็บทันที แต่ว่าหนึ่งในนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ไม่สามารถจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้และเสียชีวิตในเวลาต่อมาก็คือนางสาวอนงนาถหนูดาดอายุ 20 ปีเป็นนักเรียนพยาบาลปี 3 วิทยาลัยพยาบาลและสุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จากการสอบสวนทราบว่าเยาวชนทั้ง 5 คนเป็นอดีตเพื่อนร่วมนักเรียนชั้นมัธยมด้วยกันมาพบเจอกันในช่วงสงกรานต์แล้วก็ชวนกันเดินทางลงเรือเพื่อจะไปเยี่ยมเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชุมชนบ้านเกาะคณฑี อยู่ตรงข้ามกับท่าเทียบเรือเทศบาลปากน้ำระนองใช้เวลานั่งเรือหางยาวรับจ้างข้ามฟากเดินทางไม่ถึง 5 นาที ทีนี้ก่อนที่จะเดินทางกลับได้แวะมาถ่ายรูปแล้วก็เดินชมวิวที่สะพานท่าเทียบเรือแห่งนี้ ชาวบ้านบอกว่าที่นี่เป็นคอนกรีตร้างขนาดกว้าง 5 เมตร ยาว 6 เมตร สภาพคือทรุดโทรมเนื่องจากไม่ได้ใช้งานมานาน เด็กๆที่ได้รับบาดเจ็บอาจจะไม่รู้นะคะ แล้วเสาต่อหม้อที่เป็นปูนเสริมเหล็กก็ชำรุดด้วยทำให้ไม่สามารถจะทานน้ำหนักเอาไว้ได้ทั้งคนและแผ่นปูนคอนกรีตสำเร็จรูปก็เลยพังลงมาฟังเสียงของผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้ที่เป็นญาติของผู้เสียชีวิตค่ะ
มันถล่ม
บุญถล่ม เรานั่งอยู่ตรงไหนด้วย
ยืนอยู่
บริเวณท่าเรือ
เป็นผืนปูนมันเขาแล้ว น้องเขาไปห้าเผือนเผือนก็ไม่อยู่ มันสุดผมสุดมันสุดลงมาแต่ผม
ไม่มีบันไดตรงนั้นนะเป็นคานยืนมาเฉยๆมีทางเดินอย่างบนนั้นมาบนผืนดินมาซึ่งมันนั่งเล่นกันไหม
อ๋อ
แต่พอในท่านมาจะนั่งเลี้ยงกันวันนี้มันยุบลงไปเลยพร้อมกันซึ่งคานมันฮุบลง มันฝาดกันแล้วคนมา พอยุบลงไปนึงนี่กว้างประมาณนี้ ยาวก็ประมาณ ตอนนั้นถ้าผมเดินก็ประมาณสัก
ประมาณนะ
ประมาณ7 เมตร 8 เมตรนั่นแหละ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาระนองได้เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุไปตรวจสอบก็พบว่าจุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลของชาวบ้านที่มีการต่อเติมเป็นเสาต่อหม้อยื่นออกไปในคลองสภาพคือทรุดโทรมเนื่องจากก่อสร้างมานานกว่า 15 ปีแล้วปัจจุบันก็ไม่ได้มีการใช้งาน บริเวณที่เกิดเหตุมีการวางอุปกรณ์กั้นไม่ให้คนไม่ให้สุนัขเข้าไปแต่ว่าสามารถจะเดินออกไปได้ทางหลังบ้านคาดว่าพอกลุ่มนักศึกษาเดินเข้าไปในบริเวณนี้ทำให้เกิดการยุบตัวระหว่างพื้นเสาต่อหม้อซึ่งชำรุดและแตกร้าวรับน้ำหนักไม่ไหวเกิดเหตุพังถล่มลงมา เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าภูมิภาคสาขาระนองก็จะเข้าไปพูดคุยกับทางเจ้าของบ้าน ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เจอเจ้าของบ้านนะคะ คือบ้านนี้ก็เป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่ด้วย ลองฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
ตอนแรกอะ ไอ้ก๋วยเจี๊ยวอะแกไม่ได้ซื้อที่ตรงนี้หรอกที่ตรงนี้เดิมเป็นของแปะขายหมู
อืม
เป็นแบบพื้นเป็นดินเป็นอะไรเงี้ยพี่ยังเคยมาเล่นเลยแล้ว แบบเขาไม่ได้มากั้นเป็นตึกอย่างนี้หรอกนี่ก๋วยเจี๊ยวคงซื้อต่อมั้ง
ครับ ครับ
ซื้อต่อแล้วก็มาสร้างแกให้ลูกแกอยู่ไง
อืม
แกก็ต่อเติมมาเรื่อยๆไง พี่ก็มองแล้วว่าเสียวๆเหมือนกันนะ
คือทางญาติของผู้เสียชีวิตรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะพี่สาวของนักเรียนพยาบาลค่ะ พอทราบข่าวว่าน้องประสบเหตุเนี่ยเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุตกใจตัวสั่นนะคะ ร้องไห้ต้องโผล่เข้าไปกอดน้องอีกคนหนึ่ง
ครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ